น้องปานพร้อมนะครับ dictation นะครับ วางนิ้วไว้ที่จุดกึ่งกลางครับผม จับดินสอให้ถูกก่อนลูก โอเค ข้อที่1 40ลด8 4เซต0ตอบครับ ได้ไหม
36ครับ
36ถูกต้องครับ ต่อไป 35ลด4ลด2หัก10ยังครับ ใส่เพื่อนเซต0ตอบครับ
29ครับ
ถูกต้องครับ 18ลด4ลด4เซต0ตอบครับ
10ครับ
10หรือ10นะครับ ถูกต้องครับ ต่อไป 31ลด2 4เซต0ตอบครับ
33
ถูกต้องครับ 44ลด5ลดได้ไหมลูก ลดไม่ได้ให้มองซ้ายครับ หัก10ใส่เพื่อนของ5ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว
39
เพิ่ม2เซต0ตอบครับ
41ครับ
41ถูกต้องครับ เก่งมากครับผม